กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมต่อสู้นะเหมือน Street Fighter นะก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะ ก็มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail นะ TOF จักรวาล Ragnarok Summoner War ทุกภาคนะก็แพ็คของเรานะแพ็คยิ่งใหญ่ของเราเลยก็คือ Black Clover นะฮะ Line แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมนะเติมครบ200ลุ้นรางวัลใหญ่ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับไปดูได้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะฮะ มา setting ก่อนเลย ก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็เป็น NFT เหรอ โอ้เป็น NFT ต่อสู้นี่หว่า เพิ่งรู้นะเนี่ยเข้ามาเพิ่งเห็นนะเนี่ย ก็เลือกเลยครับจะต่อสู้กับใครนะฮะ ทำแนว NFT เฉยเลย Fight Giant ฟรีนะฮะเราฟรีเนาะ ฟรี PVP นะฮะ PVE Start Game นะฮะ ก็เลือกตัวละครได้เลยว่าจะเอาใครนะฮะแล้วก็ ขอเท่ๆแล้วกันนะฮะตัวนี้ นี่หรือเปล่า โอ้โห นี่เท่จัดนะฮะ นี่อันนี้เท่จัดเลยครับผม เอาละอุ้ยภาพสวย นี่ฮะแยบไปก่อนแยบมวยไทยแยบอย่านะอย่าแยบ เฮ้ย skill อะไรของมันวะเนี่ย แยบ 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 นี่ skill อยู่ข้างล่างครับ skill อยู่ข้างล่างเห็นแล้วนี่ นี่ แยบแยบ โอ้ตายแล้วโคตรง่ายนะฮะต้องมือถือครับจึงจะ มันเป็น NFT ต่อสู้นี่หว่าเนี่ยเก็บของแลกตัวละคร อันนี้เป็นท่า เฮ้ยอันนี้คือ อ๋อนี่ก็เป็นท่าเหมือนกัน อันนี้กิ้งหลบ สามารถถีบได้ด้วยโอ้โห มนุษย์ไฟฟ้าโคตรเท่เลยเฮ้ยภาพสวยจริงนะ ภาพสวยภาพสวย ต่อไปแล้วเจอใครไหม ยังครับยัง อันนี้10 คน อันนี้12อันนี้50กว่าโอ้โห ดูดิ ด่านนี้คนเล่นเยอะมากอ่ะ อันนี้ wallet ได้ไหม ไม่ได้ต้องเปิด wallet ถึงจะต่อสู้ได้หรือเปล่า อันนี้ PVE ลอง PVP ไหม PVE มันเจอกับบอทไงถ้า PVP มันจะเจอกับคน ไม่รู้ว่าใครเก่งมั่งนะมั่วไปก่อน นี่เท่จัด สาวน้อยออฟโรดเป็นไง Free to P PVP เจอใครเนาะครับโอ้ random ด้วย PVP แบบ real time ชาติไหนจะเจอวะเนี่ย เฮ้ย คนยังไม่เล่นเยอะอย่าเพิ่งเลย เราเอาธรรมดาก่อนดีกว่า PVE อ่ะ เก็บของเก็บเงินธรรมดาก่อน ลองน้องคนนี้ก่อน น่าจะที่ ไอ้ย่านี่ว่ายแบบมวยไทยเป็นไงล่ะ แม่งใส่สนับมือด้วยมวยไทย เดี๋ยวดูดิ เฮ้ย เฮ้ยเบ่งพลัง มันไม่เหมือนกันนี่หว่า skill แต่ละ skill แทงแทงเนี่ย แทงกระโดดแทง ฟันศอกไหมลูก โอ้สู้ไฟฟ้าตะกี้ไม่ได้ว่ะ เฮียเกมแม่งหาดีแต่ว่าทำสวยอยู่นะ มันจะมีท่าไม่ตายด้วยแต่ตอนนี้กดไม่ได้ เบี่ยงพลัง ต่อยแยบแทง หลวงจีน <laughs> เอาหอกมาแต่ไม่ใช้เอามาทำไม นี่เหรอนี่แทงถ้าหากินฟันศอก โอ้โห โหดจัดเลยเจ๊ ไปฉากอื่นดีกว่าฉากนี้ไม่เท่าไหร่ เหมือนเดิมครับ PVE ก่อนนะฮะ มี Arena Mode โหมด Non Chapter นะฮะ โหมดมีไม่เยอะนะ ลองใช้ซามูไรนี่จะเป็นยังไงวะ เอานะฮะลานประลองอยู่กลางอวกาศเลยนะผม เอเรีย 91นะฮะฐานทัพลับ โอ้โหดาบเจอปืนจะสู้ได้ยังไงล่ะครับเนี่ย เพียงเดียวเราก็จะเหลืออะไรเนี่ยเนี่ย เอ้ยเร็วอ่ะท่านี้เร็วมาก นี่มาดิถอยด้วยมาดิ นี่ฮะเจอตีนซามูไรนะผม นี่ชักดาบชักกินแล้วจ่ายกินแล้วไม่จ่ายกินแล้วไม่จ่ายกินแล้วไม่จ่าย ชักดาบอีก นี่ฟันช่วงล่างครับผมเรียบร้อยจบเลย นี่เร็วกว่าเนี่ยครับนี่เร็วกว่านี่ครับถ้าหากินแค่นี้ก็ตายแล้วศัตรู ตีนซามูไรตีนซามูไรหมัดซามูไรฟันนะฮะเสียบ แม่งโคตรง่าย ก็เล่นขำๆเพลินๆนะไม่มีอะไรมากมาย ชิวๆ ก็มีหลายฉากอยู่เจ้านี่ฉากข้างล่างก็มี อุ้ยหลายฉากอยู่นี่ ไหนลองบ้านเซาหลินดิ ฉากเยอะมากนะฮะ ก็เล่นกันขำๆเพลินๆนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรพรุ่งนี้มีเกมใหม่แค่นั้นเองนะพรุ่งนี้มีเกมใหม่นะ สามก๊กมานะฮะ ไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เอานี้ดีกว่าเท่ อย่าบอกนะว่าเราสู้ไม่ได้ นี่ ไอ้เหี้ยอย่างกับหนังเรื่องอะไรวะจำไม่ได้ โอ้ไวกิ้งจะฟันหุ่นยนต์เข้าเลยน้อง อ๋อมันชอบใช้ แยบแยบแยบตีนหุ่นยนต์แทงเข่า โอ้ยยิงจรวดนี่อันนี้เจ๋งกว่า นี่เอาหุ่นยนต์ไปหากินใน PVP นะฮะสบายเลย นี่ดูจรวด ไม่โดน <coughs> ชนะโคตรง่ายนะ ติดใจหุ่นยนต์ว่ะ อีกสักรอบนะ เอาฉากใหม่ก่อน แล้วมันแลกเหรียญ NFT ยังไงวะผมงงอะPVP ยังจับคู่ไม่ค่อยได้เลย ลองนักมวยก่อนนะฮะ อยากมีเรื่องกับนักมวยฮะ โอ้โห เจอนักมวยปั้มเนี่ย โอ้โหตัวเขายังโคตรใหญ่ โอ้โหโคตรถึกนะเจ๊ นี่เบ่งพลังก่อนเลยครับผม ใส่ครับ เฮ้ย ฮุกดีครับอาบาคัสอาบาคัส อาบาคัส ถ้าหากิน แม่งโดดหลบเฮ้ย AI แม่งฉลาด อาบาคัส นี่เด้ นี่เด้ครับ โอ้มีการควงหมัดด้วย นี่เด้ แยบแยบแยบ นี่ฮะ เบ่งพลังนะฮะใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ชี้ไป เอาดิฮะเอาดิฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะขำๆนะสนุกสนุกเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ